ในวันนี้KOT GREEN จะพาทีมงานไปพักผ่อนหย่อนที่ป่าลึก4 ชั่วโมง และเราจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากกินกินกินแล้วก็กิน ชิวจ้าหวังว่าตอนกลางคืนจะไม่มีสิ่งลี้ลับมากวนใจนะ <laughs> มาทุกคนตอนนี้เราเข้าป่ากันอีกแล้ว <laughs> เอะอะเข้าป่าเดี๋ยว
ภาพเดิม ภาพจำยังชัดเจน
แค่บอกว่าจะพามาเข้าป่าเขาก็เตรียมพร้อมมาอย่างเรียบร้อยกัน2
ครับ
คน นี่คือการใส่ชุดขาว <laughs> อันนี้คือจะมาปฏิบัติธรรมกันใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่แต่วันนี้เราจะไม่มีการทำอาหารอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราจะมานั่งกินอย่างเดียว
เป็นไปได้เหรอ
<laughs> เป็นไปได้ดิโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราได้ทำเลแล้วก็คือโอ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย
ตัวอะไรพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรไม่รู้
ตัวอะไรอะพี่
เฮ้ย มันหายไปแล้ว
จริง ของเจ้าที่เปล่า
เฮ้ยเจออีกแล้ว
จริงวะเนี่ยไหน
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะดูดิหายไปแล้วอะไม่มี
จริง
ไม่เห็นเหมือนกันเหรอ
ไม่คือเล่นอะไรกัน mr.pued ก็ดูว่างนะเล่นไปเรื่อยวิ่งขึ้น
แห้งมากเลยโอเคเดี๋ยวตอนเนี้ยทำเลที่เราจะตั้งอ่ะก็คือใต้ต้นไม้ใหญ่ฝั่งนี้นะคะถ้าเกิดฝนตกตอนนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นต้นอะไรไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนมือ
อ่า ต้นปาล์มเหมือนปาล์มเหมือนหมาก
ใช่แล้วก็จะเป็นต้นไม้สูงๆนี่ก็คือแบบ
มันจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ยพี่หนามทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่รู้ ไม่อย่างน้อยถ้างูตกลงมามันก็โดนหนามทิ่มมันก็ไม่หล่นมาหาเรา
แต่ถ้าลมพัดแรงๆแล้วต้นนี้โค่นลงมาโดนเรา
ใช่ไหม แล้วก็อย่างเงี้ย
อ่ะนะหลบ
เราก็หลบทันเราต้องใช้ไหวพริบของเราในการหลบทีนี้เดี๋ยวทำเลที่เราจะตั้งก็คือตรงนี้เนาะไอ้กันฝนต้นไม้ใหญ่เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ให้เราเล่นน้ำก็คือเนี่ยตื้นแค่ส้น
จริง
<laughs> น้ำตื้นแค่
โอ
ครั้ง
ส้นตีน
เคโอเคจริงจริง
ที่แล้วผมไม่ได้มาพวกคุณเจอเอ้ย
เฮ้ย
อ๋อใบไม้ใบไม้ใบไม้ไม่มีอะไร
อ๋อ
ครั้งที่แล้วผมไม่ได้มาเจองูกันด้วยเหรอ
เจอ
ไม่ถึงที่เนี่ยนะ
งูไข่
ฮะงูไข่
ใช่งูไข่
เฮ้ยคืออะไรวะงูไข่อะ
ไงขู่
งูไข่หางเบี้ยวเอ้ยงูเขียวหางไม่เอาเงี้ยวเชี่ยซื้อไม่ทัน
งูเขียวหางไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะมาตั้งโต๊ะกันด้วยเพื่อนั่งทำชาบูกินกันเดี๋ยวเรามาเริ่มการจัดโต๊ะกันเลยดีกว่าโต๊ะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหวา
ไอ้วายกูหน่อยดิ ไปขอโต๊ะหน่อยอันนี้คือโต๊ะปิกนิกของเรานะเราขโมยช่อง
เมพิง
อะไรวะ เราขโมยช่องmaypink มานี่ มันก็จะมีเก้าอี้ตรงนี้นะคะ4 ตัว
ช่างมันเราไม่ได้ขึ้นข้างบนอยู่แล้ว
จริง คืออะไร
ขึ้นข้างบนทำไมวะ
เอ้าก็มีมดอยู่ข้างบนไงก็เลยบอกว่าช่างมันเราไม่ได้ขึ้นข้างบนอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่บางคนเขาจะนั่งข้างบนด้วยเพราะเราเสื่อมาปู
ปู
เราจะปูเสื่อข้างบนแล้วก็ข้างล่างกินกันเพราะว่าเก้าอี้เรามีแค่4เรามากัน6มึงไม่โยนไปฝั่งนู้นเลยล่ะ
อะไรวะทำอะไรก็ผิดเนี่ยอุตส่าห์มาช่วย
โอเคเดี๋ยวเรามากางโต๊ะกัน กางไง
ไม่รู้เด้อ
อ๋อไม่คือเราจะเอาอันนี้ใส่อย่างนี้ตามล็อกของมันนะที่มันเป็นรูอ่ะ
Yeah
yeah
ไม่มองรูดิพี่
ดูรู
มองรู
ทำเป็นไหมนี่ เคยออกป่ากับเขาไหม
ไม่คุ้นชินรูนี้อะดิคุ้นชินแต่รูอื่น รูปูไงหาปูบ่อย
<laughs> นี่อันนี้เราได้โต๊ะแล้วนะฮะหม้อชาบูหม้อหนึ่งก็น่าจะเต็ม
ก็ถือไงถ้วยถือ
อ่าแล้วน้ำจิ้มมาพี่
เอาตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
นี่แหละ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
บรรยากาศดีจัด
มีเปรย์ไหม <laughs> จะนอนแล้วอากาศดี
ครั้งที่แล้วฝนตกด้วยเหรอพี่ก๊อตมา
นี่ก็เหมือน
ใช่ครั้งที่แล้วฝนตกแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็คืมนะเก้าอี้ได้ละ4 คน1 2
โอ้ฟิน
โอเคจะมีคนที่ปฏิบัติธรรม2คนเขาจะไม่ลงน้ำเพราะว่าเขาใส่ผ้าใบกันมาโอเคมาเดี๋ยวเราตั้งโต๊ะกันเลย
เดี๋ยวดูเขาหยิบถุงดำที่เป็นขยะ
นี่ หัวโตไม่พอ
อ๋อพี่
พอ
นั่นไงพอแล้ว
นี่
ไม่คือที่ฉันจะทำจะเป็นเตาปิ้งย่างอันนี้จะเป็นเตาญี่ปุ่นวางอย่างนี้
ว้าว
น่ารักไหม ซื้อมาตั้ง500 บาทอันแค่เนี้ยแล้วมา6 คนอ่ะอันนี้ไม่ใช่หม้อนะ <laughs> พอเหรอวะ
อ่า
พออันนี้ไงเนื้อส่วนถ้วยเราถือกินหยิบ
อ๋อเหรอ
เอางี้มันคือสไตล์มินิมอลพี่
อันนี้เป็นแก๊สมันดูของเยอะจังวะเดี๋ยวเรามารีวิวของกันดีกว่าในนี้จะเป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยทำไมมันมีผักชีตรงนี้วะอันนี้เป็นน้ำแข็งทำให้แบบเนื้อสัตว์มันจะได้แบบ
เนี่ยนะ อ๋อ
ไม่เสียง่ายเป็นเนื้อหมูแล้วก็ปูอัดเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าโอ้โห
โอ
เยอะมาก
้
อันนี้เป็นพวกน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำชานะฮะจริงๆอ่ะตอนแรกที่บอกว่ามันไม่พอเพราะอะไรรู้ป้าโต๊ะอ่ะเดี๋ยวมันมีข้างในนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไปจังจริงดีดน้อยน้องมากินด้วย <laughs> ขอตั้งชื่อน้องว่าจิตจิต น้องชื่อจิตจิต มาเรามาดูของข้างในเปิดแล้วนะ
ซุ่มนี่
อย่างแรกที่เราจะให้ดูอันนี้คือผักเป็นส่วนหนึ่งของชาบูเอาไปอย่างที่สองนั่นก็คือผักอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาบูเอาไป
อย่างที่สามก็คือผัก
ไม่คืออันแรกมันเป็นผักกาดอันที่สองมันคือต้นหอมญี่ปุ่นอันนี้คือคะน้าฮองเต้อ่ะเอาไป
ฮ่องเต้
เมื่อไหร่หมูจะมาเนี่ย
<laughs> หมูไปแล
หมูก็พูดไปแล้วอีกความ
้ว
อันนี้เป็น mushroom เป็นเห็ดเอาไปอันนี้เป็นไข่ไก่เอาไปอันต่อไปอันนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกันเอาไปอันนี้ขาดไม่ได้สาหร่ายวากาเมะอันนี้มันจะยังเป็นเห็ดแห้งๆอยู่นะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปต้มอ่ะมันจะขยายใหญ่เหมือนร้านเนื้อย่างอ่ะ
อ๋อ อ่า
เป็นใบใหญ่ๆเขียวๆอ่ะ เอาไป
ไม่พอว่ะ
โต๊ะใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้นานนังวะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเหมือนกันนะจะมีเห็ดเข็มทองข้างล่างจะเป็นเห็ดชิตาเกะหรือไมตาเกะ
เอาสักเห็ดหนึ่งอ่ะไม่
เก๋ๆแหละแล้วก็มีแครอท
เออเก๋ๆมีเห็ดชิซุเกะ
อันนั้นเป็นชินจังป่ะ
เห็ดชิซุกะ
พอเหอะ
เอาต่อมา
โอเคเดี๋ยวอันต่อไปก็จะเป็นพวกถ้วยที่เราเอาไว้กินนะฮะแล้วก็จะมีนี่เดี๋ยวดูข้างในเลยจะมีน้ำจิ้มทิชชู่น้ำจิ้มจะมี2อย่างน้ำจิ้มพอนสึเป็นน้ำจิ้มพอนสึมันจะเป็นน้ำจิ้มที่พวกชาบูญี่ปุ่นเขาจะกินกันอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสลัดงาตัวนี้อร่อยมากซื้อตั้ง200เพื่อใช้งานเดียวถ้าเกิดสมมติว่าเอากลับสตูไปก็ใครจะกินก็ไปกินเนอะอันนี้ก็จะเป็นพริกไทยก็แล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไรอันนี้ขาดไม่ได้เลยส่วนผสมในการทำน้ำชาบูอันนี้จะเป็นรสอูด้งทำให้ไอตัวน้ำชาบูอ่ะมันมีรสเหมือนก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นอ่ะ
อ่า อ๋อสำเร็จรูปมาแล้ว
ใช่และนี้ขาดไม่ได้ถ้าเกิดไม่เอามาคือจุดเตาไม่ได้นะอันนี้คือเชื้อเพลิงและเชื้อเพลิงอันนี้ ดีนะมันเป็นแบบฟอยล์เขาบอกว่าดูวิธีการใช้ละถ้าเกิดปิดอย่างเงี้ยคือไฟเบาถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดออกมานิดนึงคือไฟกลางถ้าเกิดเราแหกออกคือไฟแรง
อ๋อหมายถึงฟอยล์ตัวฟอยล์ถ้าเรายิ่งแหกออกไปก็จะแรง
ใช่ ใช่แล้วโอเคแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความเผ็ดให้กับตัวชาบูของเราจะเป็นพริกญี่ปุ่นมีแค่นี้แหละของเรามาเริ่มทำกันเลยไหมมีอะไรอีกวะหมดแล้วมั้งหมดแล้วเนาะโอเคไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำชาบูกันเลยดีกว่าไปลุย
ได้
ทำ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 แค่อนุญาตให้มึงนั่ง
ทำ อ้าว แล้วไม่บอก
นั่งเลยรอเล่นรอเล่นอ่ะนั่งก่อนครับ
นั่งก่อนสิผมจะได้นั่งทีหลัง
นั่งไปแล้ว อ้าว ไม่รอกูเล่นก่อนละ โอเคตอนนี้เราทำน้ำซุปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้อุ้ย กลิ่นมันเหมือนนี้เลยเหมือนแอลกอฮอล์
แล้วกลิ่นแอลกอฮอล์มันไม่มันยังไม่ละลายดี
<laughs> ไม่มันมีแอลกอฮอล์ข้างใต้นี้
ใช่
อันนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปแล้วก็เอาเป็นเนื้อสัตว์มาว่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เอาถาดมา
ถาดใส่เนื้อ
ใช่
แล้วเนื้อใส่อะไรมา
เนื้อมาเป็นถุงเลยสองคนนั้นจะมานั่งกินได้ไหมอ่ะ
ไปดิไป
มานี่เลยนั่งเลย
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อสัตว์ลงก่อนแป๊บนึงนะอันนี้เอามาทั้งกล่องเลยแล้วกันอันนี้จะเป็นที่วางเนื้อสัตว์ถ้าเกิดใครอยากหยิบก็หยิบได้เลยนี่ตรงนี้นี่มีระเบิดปูอัด
เฮ้ยผมชอบปูอัดอ่ะเอาลงเลยเอาลงเลยได้ไหม
ขออัดหน้าก่อนได้ไหม
อุ้ย
<laughs> ตอนนี้เราจะพูดเสียงเบากันนิดนึงนะเพราะว่าเราอยากดื่มด่ำธรรมชาติ ใช่ไหมฟังเสียงธรรมชาติดิ
เสียงธรรมชาติแบบ ธรรมชาติลงโทษ
หันมาทำไมแล้วเขาก็รู้สิ
น้ำมันเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยสาหร่ายวากาเมะเมื่อกี้เราเอาใส่ลงไปไม่ก็ตอนแรกอ่ะตอนแรกสาหร่ายวากาเมะเขาบอกว่ามันต้องเอาแช่น้ำใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยปกติเวลาฉันต้มมาม่าฉันใส่ไปเลย
มันก็ได้
ก็ได้ก็นี่ไงเ
เนี่ย
ก็น้ำเหมือนกัน
นี่ยเอามาดูดิเหมือนใบตองเลย
ใส่อีกนะผมใส่อีกนะ
อ่ะใส่เลยอ่ะแล้วใส่ผักลงไปก่อนผักที่มันสุกยากๆก็คือเป็นนี่อันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นอร่อยมากหวานมากแกใส่ลงไปชับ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 หน้าตาเหมือนซุกี้ยัง
ยังเลย
เหรอ
เห็นนี้ด้วยไหม
อ่ะใส่เห็ดอันนี้ใส่ผักกะหล่ำ
เหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
อุ้ยดูด
ใช่ไหมี ตอนนี้เราต้องทำการเพิ่มไฟกันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ไฟมันหมดไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะจุดไฟชับ โอเค
เอ๊ะ
ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าไฟมันจะหมดตอนแรกเราก็อ่านมาว่าไฟมันติดประมาณ15นาที
อันนี้ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
เราก็เลยเอามาแค่ 5 ก้อนนี่ก้อนที่3
โอ้โห
อย่างนี้นะ
หม้อพอไหม
ก็ได้ ก็ได้
โห
จะไม่ล้น
ก็คิดว่าพอนะ
มันก็แตกอะไร
อันนี้คือหิวถูกปะ
หิว
หิวถูกไหม
หิว
เดี๋ยวเฮ้ยเรามาลดนะถ้าเกิดมันล้นมันจะหล่นไปตรงไฟข้างล่าง
โอ้ แล้วไฟก็จะดับ
ใช่ไฟก็จะดับเราก็จะไม่มีกินนะ
อ่ะเอาไว้แค่นั้นกัน
เราก็จะได้กินหมูดิบนะหูเราก็จะดับนะ
ไม่เป็นไรกลับ
เรียกนี่ไม่ได้ยินแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกเพื่อเพิ่มความหอมไปนี้เป็นพริก
อ๋อ
ญี่ปุ่น
โรยไปในนี้เลยเหรอ
ใช่ ใส่ไปนะ หืม
อร่อย
มันอร่อย มันเป็นรสอุด้งของญี่ปุ่นเลย
อันนี้นี่คือผมผสมผงไอ้พี่กรณ์แล้วนะเนี่ย
พี่ก๊อต
ของพี่ก๊อต
มันมีความ
หอมงาแล้วก็เผ็ดนิดนึง
จิตจัดขึ้นมานิดนึง
นิดนึงนี่เหรอโอเคงั้นเราใส่เพิ่ม
นิดเดียว ผมว่าใส่หมดไอเนี้ยน่าจะอร่อย
ทีนี้เราแค่รอให้ไฟมันแรงขึ้นใช่ไหม
นี่ก็เริ่ม
เราต้องปิดฝาก่อนถ้างั้นมันจะสุกยาก
มันปิดไม่ได้แล้วค่ะ มันเต็มแล้ว รอได้ไหมล่ะ
หิว
เข้าใจคำว่ารอปะ
ผมไม่เคยรอใครแค่นั้นแหละ
รอสักวัน ให้เธอหันมาไม่รอสักวัน
ถูกมาเลย
เฮ้ยเฟิร์สลองชิมหมูดิ
มันยังไม่สุกเลย
มันเสาแล้ว
เหรอเอาลองชิมดูทั้งนั้น
เลยสุก
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กทำตามนะ
ยอเอาขึ้นมาดูเฉยๆว่า
เดี๋ยวก็โดนด่าหรอก ตอนนี้นะฮะมืดแล้วทุกคน โอ้โหบรรยากาศรอบข้าง
ก็คือเราจะนอนกันอยู่ที่นี่
ไม่เราไม่นอนที่นี่เราจะกลับ
ดีมาก
เราแค่มาตั้งแคมป์เพื่อ
ดีมาก
รับพลังบวก
ในป่ากินที่สตูก็ได้แล้วเนี่ยเรามาทำไมทั้ง
ในสตูมีน้ำให้จุ่มขาอย่างงี้ปะ
ทำไมจะไม่มีอ่ะเปิดน้ำล้นๆในห้องน้ำเอาสิน้ำล้นๆเสร็จปุ๊บน้ำท่วมปุ๊บแล้วก็ไปจุ่ม
ตรงไหน กูจะฟ้องป๋าป๋าขายนี่มันเปิดน้ำ
หยอก
เฮ้ยฝั่งนี้เดือดแล้วอ่ะฝั่งนี้เดือดแล้วลมมันมาฝั่งนี้โอ้โคตรดี
อุ้ยอันนี้ได้แล้วไม่แดง
ใจเย็น
เอาจริงเรื่อง
อีกนิดนึงกูขอร้อง มาแล้วจ้าทุกคนตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชาบูสไตล์ญี่ปุ่นของพวกเรา
หอมมาก
ใช่อร่อยจริง
อร่อยว่ะ ผมหิวอ่ะ
เหลืออีกขวดนึงอ่ะใครอยากทำอะไรมาทำเลย
อันนี้หอมอ่ะน้ำจิ้มหอมมาก
ใช่หอม
mr.pued
ฮะ
รบกวนอะไรหน่อยเอาพริก
สลัดอ่ะ
โอเคเยอะ
นี่เลยไหม เนาะกินเนาะแซ่บอ่ะ
หอม
แซ่บ
จริงเหรอ
จิ้มเสร็จเลยเอาลองดู
รออะไรล่ะครับยัง
อร่อยจริง
อร่อย
มันไม่เค็ม
ยัง
มันจะเป็นแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆมันๆนัวๆ
อร่อยจริงอันนี้น่าจะขายไม่ออก
มันเค็มใช่ไหม
อร่อยมากพี่ก๊อต
ปิ่นตับ
ดีดี
ไม่ไออันนั้นขายออกมันอร่อยอยู่ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
จะมีข้าวเหนียวไหม
ฮะ
ข้าวเหนียวเลยเหรอ
วันนี้มันมาจากแบบมันเป็นน้ำผุด
น้ำผุด
น้ำผุดคือน้ำที่ไหลลงมาจากเขาแล้วแบบมาผุดตรงข้างล่าง
มัน
มันก็เลยเย็น
เย็นเจี๊ยบเลย
ใช่อันเนี้ยพูดเรื่องจริงเลยนะโทรศัพท์ใครกันน้ำฉันเคยถ่ายวิดีโอใต้น้ำเล่นแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่การมันเป็นแค่บ่อน้ำเลยนะบ่อน้ำที่แบบไม่ได้ไหลมาจากไหนเลยมันเหมือนเป็นน้ำผุดขึ้นมาจะเอาถ่ายปลาใต้น้ำไม่เฉย เชื่อไหมได้ยินเสียงอะไร เสียงหมาหอน เสียงลิง เสียงนก เสียงวิ่งผ่านน้ำมา ฉันถึงได้ถามไงโทรศัพท์ใครกันน้ำเนี่ยลองตรงเนี้ย
ถ้าเราเอาหัวจุ่มจะได้ยินไหม
มันจุ่มได้อยู่นะ
ไม่ได้ยิน
เคยจุ่มนะ
ผมว่าป่านนี้ไม่น่ามี
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ เฮ้ยไม่รู้อย่าลองเลย <laughs> อย่าลองเลยเดี๋ยวนะไฟหมดแล้วว่ะ
แต่มันก็สุกหมดแล้วไง
สุกหมดแล้ว
ไม่อยากกินเดือดๆอ่ะ
แครอทกรอบมาก แครอทสุก
โอ๊ย
กรอบ มันจะหวานอ่ะ
มาถามจริงเนี่ยอิ่มไหมเนี่ย
อันติดไง
ไม่อิ่มนะ
ไม่อิ่มเหรอไม่อิ่มใส่หมูอีกได้นะ
ไม่มีไฟแล้วอ่ะเดี๋ยวหูดับ
แต่ว่าเราไม่มีไฟแล้วไงเอ้ยเดี๋ยวเดินไปไอ้จุ่มโน้นนะ
อุ้ย พวกแกไม่มีไฟกันแล้วเหรอ
ไม่มีไฟแล้วหมดไฟ
ไม่มีแล้ว เหนื่อยละเป็นซึมเศร้า
หรอไม่จริงๆไฟอ่ะมีแต่ไม่รู้อยู่ไหนว่ะ มันเหลือ2ก้อนแต่วันนี้ไปขอกินเห็ดเดี๋ยวขอไปแอบแซบฝั่งนู้น
อ๋อมันอยู่ในนู้นนี่
ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยว ถือไว้งี้ตลอดนะ <laughs> อันนี้จะเป็นเห็ดนะจริงๆจะเอาเห็ดหอมมาเพราะว่าเวลากรีดข้างบนมันจะเป็นแบบเหมือนรูปดาวอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็ดหอมหมดเหลือแต่เห็ดอะไรไม่รู้ มัน shot feel กูว่ามันบอกเห็ดเหม็น
เห็ดหอมเห็ดเหม็นว่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวฉันไปแอบแซบฝั่งนู้นก่อน มา
A few moments later.
เราเอานี้มาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปลองกินแบบปิ้งย่างกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้างทุกคน ยุงกัดกันไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่กัดเหรอโอ้โหนั่งตรงน้ำแม่งยุงโคตรเยอะไปนั่งไปเลยเอาอันนี้เอามาให้ลอง
ว้าว
พอย่างเสร็จนะแล้วเราจิ้มอันนี้นะพอจิ้มนี้เสร็จปุ๊บเอาเนี้ยโรยลงไปน้ำจิ้มอร่อยจริงๆมันเป็นพริกญี่ปุ่นจิ้มเลยนี่แหละ
เอาน้ำ
โอ้ ร้อน
อะไรอ่ะ
ร้อน <laughs> มันร้อนมาก
มาลองอะไรอ่ะ
อืม
ย่างไง
อร่อย
หมายถึงย่างก็อีก feel หนึ่งนะ
อืม
นี่ คำนี้ผมให้mr.pued นะ
เป็นไงถ้าย่างมันจะออกไปทางมันแข็งแข็งกว่าต้มเนาะ
ใช่
เออ
เออถ้าย่างแล้วมันเป็นแบบว่าสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยเบคอนอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
ใช่นี่อันนี้จะลองแบบกินแบบมีพริกนะฮะ เป็นไง ญี่ปุ่นจัด
feel ดีมันเผ็ดไม่มากอ่ะต่อให้เราใส่
ใช่มันเผ็ดเปรี้ยว อ่ะเปาลองดูอันนี้จะเป็นเปานะฮะเปาคือใคร
เปาคือเพื่อนเกมเองครับมาจากมหาลัยเดียวกัน
เนาะผู้ปฏิบัติธรรมวันนี้เราจะกินหมูกัน
อร่อยอร่อย
โอ้โหนี่คือร้อนถูกไหมเห็นแล้วว่ามันไม่เป่า
คำแรกตาโตเลยอ่ะ มันผมว่ามันเพิ่มแบบมิติให้กับรสชาติมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่เอาจริงๆนะแค่ข้าวเปล่าก็อร่อยแล้วอ่ะเชฟฮะน้ำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำไหม
โอ้ยซี่
อันนี้คือ
ไง
พี่มีแก้วให้ผมมาก็ใส่นี่แล้วเลย
อันนี้คืออะไรนะ
นี่ไง
มึง
โอชิ
เอาจริง
กินได้ปะกินได้ปะวะเนี่ย
ก็กินได้
พี่มีแก้วให้ผมใช่ไหมล่ะแบบญี่ปุ่นไง
แก้วกูเตรียมมาค่ะเนาะแก้วพลาสติกอ่ะ
แล้วพี่ไม่บอกผมอ่ะ
หาหรือยัง
เอ้าผมก็ไม่รู้อะครับ
ยัง ไม่หา
มันอยู่ในกล่อง โอเคไปเดี๋ยวเรามานั่งกินกันต่อนะจ๊ะทุกคนโอ้ยหิวมาก สดชื่นเป็นยังไงกันบ้าง
อิ่มมาดิ
อร่อยมากฟินมาก
อิ่มมาก
หมดแล้วอ่ะเหลือผักไม่กี่อย่างเอง
ก้นมันโคตรอร่อยอ่ะ
แล้วบรรยากาศดีมาก
มีเต็นท์ไหม
เอาเลยปะล่ะ
จะนอนเหรอ
จะนอนเลย
ไม่ต้องมีเต็นท์ก็นอนได้ทุกเรื่อง
<laughs> มี สั่งลาซาด้าเลยไหมล่ะ <laughs> โอเคไปทุกคนตอนนี้เราอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการ camping ชาบู ญี่ปุ่น
กบเยอะจังเลยเดี๋ยวไล่แทงกบแถวนี้ด้วย
ชาบูญี่ปุ่นนะคะวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ อิ่มอร่อยแล้วก็ได้บรรยากาศ จริงๆ ถ้าเราเอาเต็นท์มาเราสามารถนอนต่อได้เลยนี่ไอ้น้ำอันนี้ก็คือเราสามารถอาบได้เลยเพราะว่ามันใสมากๆ มันเป็นน้ำผุดที่แบบผุดมาจากภูเขาอะคือน้ำมันแบบสะอาดโคตรๆอะไปทุกคนนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KOT GREEN ด้วยแล้วฝากช่องเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะจ๊ะขึ้นมาให้หมดแล้ว และสำหรับคลิปนี้นะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
บายบาย
นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะทุกคนนามัสเต
โอ้ย
นมัสเตวะซานบ๊ายบายจ้า